วันพุธที่ สามสิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ได้นำเข็มกลัด องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับผมนะ ให้ท่านชมครับผมเนี่ย มีพร้อมกล่องเดิมครับผมนะ อันนี้เป็นพระของ พ่อข้าพเจ้ากับผมนะ ได้เช่ามาจากวัดโดยตรงกับผมตรงนี้ครับผมนะ เป็นเข็มกลัดครับผมเนี่ย ครับผมนะ อืม อยู่ข้าพเจ้ามานานแล้วครับผมนะ เห็นมา ยี่สิบถึงสิบ ปีครับผมเนี่ย เข็มกลัดติดเสื้อผมนั่นเนี่ย ก็งดงามดีครับผมนะ เพชรคงไม่แท้ครับผมนะ เออ เนี่ย มาถ่ายทำให้ท่านชมดูครับผมเนี่ย เนี่ย สวยดีนะครับ ชัดเจนดีครับตรงนี้ อืม ผมจะถ่ายทำพระปลอพิมพ์ใหญ่ไม่เจอ ทองแดงรมดำไม่เจอหาไม่เจออยู่ คิดขึ้นได้อะผมนะ จะไปเลี่ยมพลาสติกแขวนด้วยผมตรงนี้ก็ผมก็เลยหาไม่เจอ มาเจอนี่แทงกับผมตรงนี้ก็ผมนะ มาเจอเข็มกลัดแทงกับผมตรงนี้ให้ท่านชมดูครับผมตรงนี้ นี่ครับผมนั่นเนี้ยก็สวยดีครับผมน่าจะติดเสื้อติดอะไรดี ของมงคลครับผมตรงนี้เออสิ่งมหามงคลดีครับผมนะพระเมตตาดีครับผมตรงนี้ นะ ถ้าท่านชื่นชอบก็ บอกครับตรงนี้ เรายินดีแบ่งปันให้ท่านครับผมตรงนี้ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า หก สอง เจ็ด หนึ่ง สาม ครับขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามครับ โอเคนะครับ เข็มกลัดครับผมตรงนี้ ครับสวัสดีครับ